สวัสดีค่ะแพรวอีซูซุลำปางค่ะแพรวเป็นเซลล์นะคะประจำอยู่ที่สาขาไฮเวย์ข้างบิ๊กซีลำปางหาแพรวง่ายนิดเดียวนะคะสาขาที่แพรวประจำอยู่ติดกับบิ๊กซีลำปางนี่เองและด้านหน้าสาขาที่แพรวประจำอยู่ก็คือแมคโครลำปางส่วนด้านหลังนะคะก็คือขนส่งจังหวัดลำปางไม่ว่าคุณจะมาจากอำเภออะไรจังหวัดไหนเมื่อมาอยู่ที่นี่แล้วถ้าอยากจะรู้ว่ารถอีซูซุของเราตัวใหม่ล่าสุดหน้าตาเป็นยังไงราคาโปรโมชั่นดีๆมีอะไรให้คุณได้ดูบ้างก็เรียนเชิญเข้ามาชมรถได้ที่โชว์รูมและที่นี่ยังมีรถทดลองขับให้คุณทดลองขับไม่ว่าจะเป็นรถ MU-X หรือรถกระบะไม่ว่าจะเป็นเครื่อง 1,900 เครื่อง 2,200 เครื่อง 3,000 ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าเครื่อง 1,900 ของเราขับแล้วจะแรงขนาดไหนเครื่อง 2,200 ขับแล้วจะเป็นยังไงและเครื่อง 3,000 ขับแล้วจะมันขนาดไหนก็เรียนเชิญเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูมถ้าคุณไม่สะดวกก็มาบอกแพรเดี๋ยวแพรจะนำรถทดลองขับไปให้คุณทดลองขับถึงที่เลยทีเดียวแล้ววันนี้นะคะมาดูว่าแพรมีรุ่นไหนคันไหนพาไปชม สีแสบซวงไหมใครเป็นเจ้าของเจ้าของเขาเจอแพรได้ยังไงอาชีพอะไรไปดูกันค่ะ นี่ หลายปีพอสมควรนะคะที่แพรไม่ได้ทำคลิปสีนี้ออกมา และคันนี้นะคะเป็นรถ V-Cross Cab นะคะถ้าเป็นรถแคปเนี่ยจะมีแค่รุ่นเดียวเท่านี้นะคุณไม่ต้องได้เลือกอะไรยุ่งยากนะคะมีรุ่นเดียวตัวเดียวคือตัวนี้เลยนะคะตัวนี้เป็นตัวเกรด Z นะคะทุกคนนะแต่เป็นรถ V-Cross ขับเคลื่อน4ล้อเป็นเครื่อง 3,000 รถขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel ของเรานะคะต้องเป็นเครื่อง 3,000 เท่านั้นไม่ว่าจะเป็นแคปหรือ4ประตูคันนี้ก็เป็นเครื่อง 3,000 นะคะแต่เกรดของเขาเป็นเกรด Z ดูจากตรงไหนดูจากล้อค่ะนี่ล้อตัวนี้เป็นลายเฉพาะของตัวเกรด Z เท่านั้นนะคะและ V-Cross ของเราตัวนี้นะคะเป็นเบาะหนังเพราะว่ารถของเราเป็นตัวเกรด Z นี่นะคะไม่ได้เห็นกันได้ง่ายๆนะคือจริงๆวันนี้แพรติดภารกิจเยอะมากๆนะคะแล้วก็คันนี้ลูกค้าจะออกด่วนในวันพรุ่งนี้ แพรวนะคะจะต้องมาทำคลิปให้ทุกคนดูฟ้าก็มืดครึ้มมาฝนก็จะมาแล้วนะทีมงานก็อยู่นอกพื้นที่ตอนนี้รอแพรวนะคะแต่แพรวจะไม่พลาดเด็ดขาดที่จะทำคลิปคันนี้เอาไว้ให้ทุกคนดูตัวนี้นะคะราคาของเขามาที่ 937,000 บาท 937,000 บาทจำไว้นะคะทุกคนนะว่าถ้าคุณอยากได้ V-Cross Cab เนี่ยจะมีแค่รุ่นเดียวเท่านี้เลยนะคะจะไม่มีรุ่นอื่นอีกนะถ้าเซลล์คนไหนบอกคุณว่ามีหลายรุ่นให้คุณเลือกแสดงว่าคนนั้นนะคะข้อมูลไม่ถูกต้องนะคะมีตัวเดียวนี่เลยนะคะและก็รถ V-Cross เท่านั้นนะคะถึงจะมีสีส้มแบบนี้นะถ้ารถขับเคลื่อน2ล้อทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเครื่อง 1,900 หรือเครื่อง 2,200 คุณจะเลือกสีส้มแบบนี้ไม่ได้นะคะจะมีเฉพาะ V-Cross ขับเคลื่อน4ล้อเท่านั้นนะคะตัวนี้แพรก็ให้เป็นฟิล์มรอบคันเป็นเซรามิกนะคะบานหน้าเต็มบานหน้าให้ 40 รอบคันให้ 60 กันสาดให้ฟรี ประกันภัยชั้น1ให้ฟรี กระบะไลเนอร์ฟรี ทุกอย่างฟรีทั้งหมดนะคะเบาะคงเบาะแคปให้ฟรีทั้งหมดเลยนะฟรีแบบของมาตรฐานเนี่ยแพรให้ครบทุกอย่างอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้แม็กนะคะหรือว่าคุณอยากจะใส่ roll bar หรืออะไรเพิ่มเติมนะเพื่อความสวยงามหรือเพราะคุณจะต้องนำไปใช้หน้างานนะที่จำเป็นจะต้องมีคุณก็สามารถไปเพิ่มเติมได้แพรอยากจะบอกนะรถ V-Cross นะคะโปรโมชั่นดีมากๆในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแคปหรือ4ประตูส่วนลดเยอะตัวนี้นะคะราคาของเขามาที่ 937,000 บาท 937,000 บาทเป็นยูโร 5 เรียบร้อยแล้วเครื่อง 3.0 DDI Max Force นะคะก็ดูจากสัญลักษณ์ด้านหลังได้เลยและที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือนี่ สัญลักษณ์ครอบครัวแพรวอีซูซุลำปางนะเพราะแพรวให้ความสำคัญมากๆกับการติดต่อสื่อสาร ลูกค้าแพรวนะคะ ไม่ว่าเขาจะใช้งานที่ไหนในประเทศไทยเขาต้องติดต่อแพรวได้หากเขามีปัญหาหลังจากที่เขารับรถไปแล้ว คันนี้เจ้าของเขาอยู่หนองบัวลำภูค่ะ คืนนี้จะเดินทางมารับรถกับแพรวที่ลำปางนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะ เราดูโปรโมชั่นรถคันนี้ไปก่อนนะคะ ตัวนี้ราคา 937,000 บาทนะคะรถให้คุณเลือกสีเทาแลมโบ สีบรอนซ์เงิน สีดำ สีส้มนะคะ อยากได้สวยๆแบบนี้ทักหากันได้เลยราคา 937,000 บาท ใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่ 29,000 บาท 29,000 บาท คุณได้รถ 4 wheel แบบนี้ออกไปใช้ลุยหน้างานโหดๆได้เลยนะ บอกได้เลยว่าอีซูซุของเราเนี่ยคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะ 4 wheel ของเรานะคะ มีรับ terrain ให้ด้วยนะคะ เพราะงั้นคุณมั่นใจได้เลยว่าคุณขับสนุกแน่นอนนะ ไม่ว่าทางตรงนั้นจะลำบากขนาดไหนก็ช่างนะ คุณจะมั่นใจในการขับขี่นะคะ ว่าอีซูซุของเราเนี่ยจะพาคุณลุยนะคะ ไปถึงเป้าหมายนะคะ ได้อย่างมั่นใจแน่นอน เดี๋ยวเราดูภายในกันนิดนึงนะคะ 29,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณออกรถเท่ๆแบบนี้ออกไปใช้งานได้เลยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังนะจ๊ะ นี่นะ รถคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแพรลืมแจ้งนะ เกียร์ออโต้ไม่มีนะจ๊ะ เกียร์ออโต้จะอยู่ในตัว 4 ประตูเท่านั้น ถ้าเป็นรถ 4 wheel นะคะตัวนี้เป็น cab ค่ะ open cab นะ ตัวนี้ก็คือวัยรุ่นนะคะนำไปใช้หน้างานเป็นงานเกี่ยวกับการขนดิน บอกได้เลยว่ารถ 4 wheel ของเราคันนี้จะไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังแน่นอนนะ รถคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังนะจ๊ะ เป็นรถตัวเกรด Z เลยแหละทุกคนนะคะ นี่ เบาะหนังนะคะ มีเทคโนโลยี Coolmax ติดมาให้ด้วยนะคะ ลดการสะสมความร้อน เพราะงั้นแพรถึงบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณได้ใช้อีซูซุของเราในยุคนี้รับรองว่ามันจะคุ้มค่าแน่ๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรามีกรองฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะคะ รับรองว่าถ้าอยู่ในห้องโดยสารแล้วนะ คุณจะปลอดภัยจากฝุ่น PM 2.5 แน่นอนนะคะ และนะคะอีซูซุของเรา 4 wheel ทุกวันเนี่ยมันขับได้ง่ายๆไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็สามารถขับได้แบบง่ายด้วยปลายนิ้วนะคะ เห็นไหมทุกคนตรงนั้นมี telecommand ด้วยเป็นปุ่มนะคะ เป็นแบบหมุนนะคะ ถ้าคุณจะขับแบบขับเคลื่อน2ล้อ คุณก็สามารถขับได้นะคะ ด้วยการที่นี่นะคะ ปุ่มตรงนี้ให้อยู่ที่ 2H อย่างนี้ ถ้าคุณจะมาที่ 4H นะคะฝนเวลามีฝนนะคะ ฝนตกนะฝนตกปล่อยๆนะคะ เพื่อความมั่นใจนะคะ คุณสามารถหมุนมาปุ๊บอย่างนี้ได้เลยนะคะ ขับไม่เกิน100เนี่ยหมุนมาอย่างนี้ได้เลยนะทุกคนนะเวลาคุณขับอยู่บนถนนนะคะ เนี่ยแค่นี้ก็เป็นขับเคลื่อน4ล้อแล้วเพราะงั้นคุณก็จะขับได้อย่างมั่นใจ แต่ถ้าคุณอยู่ในทางโคลนนะคะ ติดโคลนหนักมากๆ คุณก็หยุดรถนะคะ แล้วก็หมุนมาอย่างนี้ได้เลย ตัวนี้กดลงนิดนึงนะทุกคนนะ จะไปที่ 4L นะคะ กดลงนิดนึงฟับลุยโคลนได้อย่างมั่นใจแน่นอนนะคะ นี่ค่ะจอดรถให้สนิทก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะหมุนนะคะ มาตรงปุ่ม 4L ตรงนี้นะคะ เนี่ยใช้งานได้ง่ายๆนะทุกคนนะใช้งานไม่ยากเลยนะคะ เพราะงั้นบอกได้เลยว่าอีซูซุของเรายุคนี้ผู้หญิงก็ใช้ได้ง่าย ๆนะคะ ผู้หญิงขับกระบะเนี่ยเท่ด้วยนะคะแพรจะบอกให้นะ นี่นะคะพวงมาลัยนะคะหุ้มหนังว่างั้นเวลาคุณขับทางไกลหรือว่าขับทางโหดๆอ่ะคุณจะรู้สึกนุ่มรู้สึกดีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่มือที่จับตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นหนังนะคะ หนังนุ่มนะคะ นิ่มถ้าคุณไม่เชื่อแพรวนะคะ คุณลองซื้อไปใช้ดูนะคะ แค่คุณมาซื้อเกรด L อ่ะคุณก็รู้แล้วแหละว่ามันจะรู้สึกยังไง มันเป็นอย่างที่แพรวพูดไหมนะคะแต่ถ้าเป็นเบาะหนังอย่างเงี้ยนะขับทางไกลเนี่ยจะบอกให้ว่าไม่ปวดหลังปวดเอวเลยนะคะ ด้วยดีไซน์ของเขาที่ทำมาแบบไม่ว่าจะคนตัวเล็กตัวใหญ่พอนั่งแล้วเนี่ยจะสบาย ถ้าคุณอยากจะรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงไหมมาทดลองขับดูก็ได้ เดินทางไกลเนี่ยเราจะต้องนั่งนุ่มๆนะคะ เป็นหนังนิ่มๆแบบนี้นะคะ จะทำให้เราชอบขับรถกระบะมากขึ้น ถ้าใครนะคะได้ลองขับอีซูซุของเราเนี่ยจะชอบกระบะเลยแหละแต่ปกติไม่ชอบกระบะเพราะคิดว่ากระบะเนี่ยมันขับยากนะคะ โอเคนะคะ ก็รถคันนี้นะคะ 937,000 บาท คุณใช้เงินออกรถแค่ 29,000 บาทเท่านั้น คุณก็ได้รถใหม่ป้ายแดงสวยๆแบบนี้ ออกไปใช้งานได้แล้วนะคะนี่บอกได้เลยว่าไปทางโหดๆนะคะ มันจะพาคุณลุยไปถึงเป้าหมายได้อย่างมั่นใจแน่นอนนะ รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังนะคะ และเจ้าของรถคันนี้นะคะ น้องวัชรากรนะคะ น้องวัชรากรเนี่ยเป็นคนหนองบัวลำภูจริงๆแล้วน้องเป็นคนลำปางบ้านเรานี่แหละนะคะ แต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปทำธุรกิจที่โน่นนะคะ และตอนนี้น้องก็อยู่ที่หนองบัวลำภู คุณแม่นะคะของน้องได้รับการบอกต่อนะคะจากครอบครัวแพรวอีซูซุนะคะ ว่าให้ติดต่อน้องแพรวดูนะคะ ว่าโปรโมชั่นเนี่ยมันมีดีๆยังไงบ้างที่ลำปาง จริงๆแล้วเคสเนี้ยนะคะได้จองที่หนองบัวลำภูไปแล้วแหละนะทำไฟแนนซ์แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ แล้วแพรวก็ได้คุยกับลูกค้าในวันที่ลูกค้าทำไฟแนนซ์กับทางหนองบัวลำภู แต่วันถัดมานะคะ ลูกค้าทักมาบอกแพรว่าเดี๋ยวพี่เลือกให้น้องแพรวดูแลดีกว่านะคะทั้งๆที่พวกราคาโปรโมชั่นเนี่ยมันห่างกันไม่เยอะหรอกนะแพรอยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะซื้อที่ไหนก็ตามในประเทศไทยเนี่ยเรื่องของส่วนลดหรือโปรโมชั่นพวกนี้นะให้คุณดูดีๆนะความจริงแล้วมันจะแตกต่างกันไม่เยอะหรอกนะคนที่เลือกแพรวเวลาเขาอยู่ต่างจังหวัดเขาเลือกที่การบริการหลังการขาย การดูแลหลังการขาย ถ้าว่าคุณสงสัยว่าเอ้ามันอยู่ไกลขนาดนั้นมันจะดูแลเรายังไงแพรจะบอกให้ว่าคุณเข้าศูนย์ไหนก็ตามมันเหมือนกันทุกที่ทั่วประเทศนั่นแหละนะคะเข้าศูนย์อีซูซุนะคะดูแลเหมือนกันทุกอย่าง warranty มีเหมือนกันนะให้ส่วนลด800 บาทก็ให้เหมือนกันแต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันคือเซลล์อย่างแพรวนี่แหละเวลาคุณมีปัญหาคุณจะโทรหาแพรวได้ตลอดเวลานะคุณอยู่จังหวัดไหนก็ตามคุณจะติดต่อแพรวได้แล้วแพรวเองนี่แหละจะเป็นคนช่วยนะประสานหรือว่าอยู่ข้างคุณเสมอทุกครั้งที่คุณมีปัญหานั่นแหละค่ะถึงทำให้ลูกค้าต่างจังหวัดเลือกมาออกรถกับแพรวเพราะงั้นเรื่องของที่ว่าแพรวอยู่ไกลคุณหรือใกล้คุณไม่ใช่ปัญหาแต่สิ่งที่คุณนะคะจะได้รับอย่างที่คุณไม่เคยรับจากใครเลยก็คือแพรวจะติดต่อได้ตลอดเวลาเมื่อคุณมีปัญหาแพรวจะอยู่ข้างคุณเสมอเมื่อคุณมีปัญหานะคะคันนี้ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะยังไม่เคยเจอหน้าลูกค้าพรุ่งนี้ได้เจอหน้ากันครั้งแรกนะคะคืนนี้นะคะบอกว่าจะเดินทางออกมาจากหนองบัวลำภูแล้วจะมาถึงพรุ่งนี้ไม่เกินเที่ยงนะ เนี่ยนะคะมาจากอีสานนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยตอนแรกเนี่ยแพรจะไปส่งรถน้องเขาที่หนองบัวลำภูนะคะแต่ว่าได้รับความเมตตานะคะพี่ก็บอกว่าพี่จะไปทำธุระที่ลำปางพอดีเดี๋ยวพี่จะแวะไปเอารถเลยนะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามในประเทศไทยนะคะเพียงแค่คุณบอกว่าคุณอยากได้รถทักหาแพรได้เลยแล้วถ้าคุณนะคะอยู่ที่ไหนก็ตามบนโลกใบนี้เพียงแค่คุณบอกว่าคุณอยากได้รถป้ายแดงอีซูทักมาปรึกษาแพรได้คุณจะออกเดือนไหนนะคะคุณทักมาปรึกษาก่อนได้6 เดือนข้างหน้า1 ปีข้างหน้าทักมาปรึกษาเพื่อคุณจะได้เตรียมวางแผนนะคะว่าคุณจะต้องทำเอกสารยังไงว่าคุณจะต้องใช้ชื่อใครซื้อว่าคุณจะต้องเตรียมตัวยังไงนะคะในการออกรถถ้าคุณได้รู้ว่า1เงินดาวเนี่ยเขาต้องใช้เท่าไหร่2ค่างวดเนี่ยมันต้องมีเท่าไหร่3เอกสารเนี่ยฉันจะต้องใช้อะไรบ้างถ้าคุณรู้3อย่างนี้แล้วรับรองว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยถึงเร็วกว่าปกติที่คุณไม่ตั้งเป้าหมายแน่นอนนะคะถ้าคุณตั้งเป้าหมายแล้วคุณไม่กล้าทักถามนะคุณจะได้ช้ากว่าการที่คุณทักเข้ามาถามเพราะอะไรก็เพราะว่าการทักเข้ามาถามคือการก้าวแล้ว1ก้าวเมื่อมีก้าวที่1แล้วมันจะมีก้าวที่2ก้าวที่3ตามมานะเรื่องนี้แพรใช้มาตลอดชีวิตเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องออกรถหรือเรื่องอะไรก็ตามถ้าคุณวางเป้าหมายแล้วคุณต้องกล้าก้าวแรกก้าวแรกเข้ามาแล้วรับรองว่าก้าว2ก้าว3จะตามมาติดๆแต่ถ้าคุณไม่กล้าก้าวเข้ามาเพราะคุณไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นนะที่จะทำให้คุณไม่ได้เป้าหมายนั้นเดี๋ยวก็จะมีนู่นมีนี่เข้ามาทำให้คุณมีปัญหาเพราะฉะนั้นนะถ้าคุณกล้าก้าวแล้วเนี่ยรับรองว่ามันจะมีก้าวที่2ถัดมาแน่นอนโดยเฉพาะลูกค้าที่แพรดูแลนะคะเป็นลูกค้าต่างประเทศทั้งนั้นนะคะทำงานที่ต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะคะทั้งลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศและลูกค้าต่างจังหวัดนะคะทักมาหาแพรปรึกษาได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ ตอนนี้นะเดี๋ยวแพรจะให้ดูอากาศวันนี้ และฟ้าก็ร้องด้วยนะคะแพรจะต้องขอพอเท่านี้ก่อนนะสำหรับวันนี้นะฟ้าร้องด้วยนะก็ขอบพระคุณนะคะน้องวัชรกรนะคะแล้วก็ครอบครัวของพี่กัลยานะคะพี่กัลยาหงอินนะคะเป็นคุณแม่ของน้องวัชรกรนะคะที่ทักมาหาแพรวนะก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยเลือกให้แพรวดูแลนะคะแม้ระยะทางจะอยู่ไกลกันนะขอบพระคุณมากๆเลยจ้าก็อย่าลืมนะคะถ้าคุณอยากจะได้รถนะนำไปใช้หน้างานนะคะที่เป็นรถ 4 wheel V-Cross ขับเคลื่อน4ล้อแบบนี้ทักหากันได้เลย 29,000 บาทเท่านั้น 29,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณได้รถใหม่ป้ายแดง สวยๆแบบนี้ออกไปใช้งานได้เลยจ้ะโอเคนะคะฟ้าร้องมากเลยทุกคนตอนนี้นะคะก็อยากได้เป็นมิตรหากันได้นะคะ 29,000 บาทราคาของเขามาที่ 937,000 บาท 937,000 บาทนะคะออกรถ 29,000 บาทเท่านั้นโอเคนะคะไม่ว่าคุณจะผิดหวังจากใครเรื่องอะไรมาก็ตามอย่าบอกว่าคุณทำไม่ได้ถ้ายังไม่ได้คุยกับแพลอีซูซุลำปางแพลเองนะคะแพลเป็นเซลล์ออนไลน์ 100% ไม่รับลูกค้าหน้าร้านถ้าอยากจะแพลดูแลหรือว่าอยากจะปรึกษาการออกรถใหม่ป้ายแดงกับแพลสามารถทักหาแพลได้บนช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Google YouTube TikTok search เข้าไปว่าแพลอีซูลำปางหรืออีซูลำปางคุณก็จะเจอเซลล์คนนี้อยู่บนนั้นแพลเป็นเซลล์ที่ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำและลูกค้าบอกต่อมากที่สุดในจังหวัดลำปางทำไมพวกเขาถึงกลับไปแพลดูแลแล้วดูแลอีกทำไมพวกเขาถึงบอกต่อคนที่เขารู้จักและคนที่เขาไม่รู้จักให้มารับรถกับแพลวถ้าหาแพลวแล้วคุณจะรู้อย่าลืมนะคิดถึงอีซูต้องแพลวเด็ดทุกคันดันทุกเค ดแพรไม่เน้นขายแต่แพรเน้นดูแลหลังการขาย ถ้าหากว่าคุณให้ค่าสิ่งนั้น คุณเลือกแพรแล้วรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังและไม่เสียใจแน่นอน เชื่อแพรใช้อีซูซุดี